พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันพฤหัสบดี ของสัปดาห์ที่เก้าเทศกาลธรรมดานี่นะครับ ก็มาจากพระวรสาร ที่ธรรมจารย์คนหนึ่งมาเฝ้าพระเยซูเจ้าและถามพระองค์ว่าบัญญัติข้อใดเป็นเอกมากกว่าบัญญัติข้ออื่นๆ พระเยซูเจ้าก็ตรัสว่า อิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดสติปัญญาและสุดกำลังของท่าน ข้อคำสอน ข้อนี้ เป็นข้อความเชื่อที่ พวกอิสราเอลในสมัยก่อน ก็จดไว้และเก็บไว้ใน ในบ้านยังไม่พอยังไว้ที่กระเป๋าของลูกๆเพื่อจะได้บอกว่าไปไหนก็อย่าเอาคนอื่นมาเป็นพระเป็นเจ้าแทนนะ ครับ พี่น้องครับทุกศาสนามีข้อความเชื่อและข้อปฏิบัติ ในศาสนาคริสต์ของเรานั้นเรามีข้อความเชื่อคือเรามีพระเจ้าหนึ่งเดียว ด้วยความรักพระองค์ทรงสร้างจักรวาลเทวดามนุษย์ และสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และพระเยซูเจ้าได้มาไถ่เราด้วยราคาแพงที่สุดในโลก คือพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา ให้เป็นลูกของพระเป็นเจ้า นอกจากนี้พระเยซูเจ้ายังสอนเราให้ปฏิบัติพระบัญญัติเอก ที่พระเจ้าเคยให้ชาวอิสราเอลคือรักพระเจ้าสุดดวงใจ สุดปัญญา และสุดความสามารถ อีกทั้งให้รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง การปฏิบัติเช่นนี้มีมากกว่าเครื่องเผาบูชาหรือของถวายที่เราเอามาให้แก่พระเจ้า พี่น้อง พระเยซูเจ้ายังตรัสถึงว่าคนที่เชื่อและปฏิบัติตามพระบัญญัติก็อยู่ไม่ไกลจากพระอาณาจักรของพระเจ้า นี่ก็คือข่าวดี ที่เราท่าน รับมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนบทอ่านที่หนึ่งนั้นพี่น้องเราเห็นการแต่งงานในสมัยโบราณ ก็ จะมีความแตกต่างจากสมัยนี้บ้าง เทวดาราฟาเอลพาโตบียาซึ่งเป็นลูกของโตบิตนี่นะครับ ไปที่บ้านของรากูเอลผู้มีบุตรสาว และรากูเอลก็ยกบุตรสาวให้โตบียาตามที่สวรรค์กำหนดให้ เมื่อวานนี้เราก็ได้ยินว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ แต่งงานเจ็ดครั้งและผู้ชายที่แต่งงานกับหล่อน ก็ตายหมด เพราะว่าเป็นปีศาจที่จัดการ เขาทั้งสองอธิษฐานภาวนาขอพระเป็นเจ้าประทานความรอดแก่เขา ใช่ การแต่งงานมีเป้าหมาย เพื่อความรอดของฝ่ายวิญญาณและฝ่ายกาย ของคู่บ่าวสาวและของครอบครัว ดังนั้น การแต่งงานจึงไม่ใช่พิธีกรรมธรรมดา แต่เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ที่รวมสองคนให้เป็นหนึ่งเดียว และเพื่อความดีของทั้งสองและเพื่อความดีของลูกหลานตลอดไป ก็ขอพระเป็นเจ้า ได้ประทานพระพรให้แก่ทุกครอบครัว เป็นต้นครอบครัวที่มีความทุกข์ยากลำบาก ในเรื่องทำมาหากินในเรื่องความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ขอให้พระเป็นเจ้าได้ช่วย แก้ไขปัญหาต่างๆในครอบครัวของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ